ไม่แดงไม่ออกมั่งเลย
เฮ้ย เจ๊ใจปรับเหรียญให้ผมด้วยเฮ้ยดีจริงๆมากๆด้วยหุ้ยแดงมาอีกแล้ว
จริง
ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux ราคาถูกและกด game pass และยังมีบริการขาย ID Anime Vanguards ราคาโคตรถูกโคตรโหด มีของพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน ผมแนะนำเลยนะครับผมมารุช็อป เฮ้ย วันนี้เนี่ยมาอยู่ใน map นี้อีกแล้วนะ map ของผมเองนะครับ Master PIrate และไอ้ผมสีฟ้าเนี่ย มันคือตัว set spawn นะคุณผู้ชม ทุกเกาะเนี่ยจะมีบ้านเรืองแสงแบบนี้กระจกแบบนี้ มันคือจุด set spawn นะครับ แล้วก็เวลาเราไปเกาะไหน แล้วเวลาเรา set spawn ไว้เกาะก่อนนั้นเนี่ย เวลาเราไปเกาะอื่นเนี่ยเรากด home แล้วเราก็จะกลับมาเกาะที่เรา set spawn ไว้นะครับ ข้อดีตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมบอกสำหรับผู้เล่นใหม่ เอาละมา เรามาเปิดตัวไปทางการกันดีกว่านะครับ อยู่ผมเองครับ KINGNONKD แล้วก็น้องซีนะ น้องซีอยู่ไหนนะน้อง
อยู่เกาะบากี้พี่อยู่เกาะบากี้
โอ้โห อยู่ไกลซะเลยนะ เอาละวันนี้ไม่เป็นอะไรมากคนดู และไม่เป็นอะไรมากเลย ไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชม คือผมกับน้องซีเนี่ยนะครับ จะทำการมาสุ่มผลแจกเนาะผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่นะซีย้ำว่าผู้เล่นใหม่นะ ผู้เล่นเก่าๆอย่านะอย่าเลยอ่ะ เอาละคุณผู้ชม ก่อนดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้รีบกดตามและกดกระดิ่งด้วยไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ใน Master PIrate ในวันนี้ว่าใครจะเกลือกว่ากันนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go มาคุณผู้ชมครับผมก็ทำการเทรดให้น้องเขาไปเรียบร้อยนะนี่นะ หลักฐาน อันนี้มันคือบอร์ดใช่ไหมน้อง มันคือบอร์ดเวลาเขาเทรดกันขึ้นตรงนี้นะ
ได้ครับ
ว่าเขาเทรดอะไรกันผมก็เทรดไป10,000เนาะ10,000 ruby นั่นเองนะครับ มาซีพร้อมยังไอ้น้อง เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวสุ่มเลยเข้ามาข้างล่างครับผมแล้วสุ่มไปเลยครับ10นะเอาแบบ10นะ10เท่านั้น
พอ
อย่าเนียนนะครับผม
จ้า
ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ผลอะไรนะเผื่อได้ผลแบบระดับตำนานอุ้ยสีทองมาเฮ้ยสีแดงมาเลยเฮ้ย พี่ได้แดงแล้วเฮ้ย
ผมเทาล้วนเลยอ่ะ
เร็วจัดเร็วจัดเว้ยผมได้ผลดี 2ผลเลยนะครับผมระดับ
ผลแรก อืม
ได้ฮะผลอะไร
มา เดี๋ยวผมกดแป๊บ
ผลอะไร
คนสายฟ้าว่ะสายฟ้าว่ะพี่
โอ้โห แล้วผลแป๊บนึงนะมีคนบอกว่าผลเรนเดียร์ใช่ไหมผลเรนเดียร์มันก็มีอยู่นี่ใช่ปะ
ใช่แต่ว่ามันสุ่มไม่ได้หาไม่ได้
อ๋อ
โอ๊ย
อุ้ย มันต้องไปคริสต์มาสใช่ไหมมันถึงจะมาอีกครั้ง
ได้ครับผมหนึ่ง
โอเค โอ้โหดูดิ ปะโถ
มารุ
เอ้ยเราไม่เจอเลย แต่ผมก็ดีนะทีเดียวได้ของดีเลยพี่อ่ะ
ขาว
โคตรชิลอ่ะ
จริง
เฮ้ยทองมาแล้ว โอ้โห
ดี ยังไม่ได้สี
ผลควันว่ะน้อง
โอ้ยผลฟันที่
มาเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้ผลสีดำหรือเปล่าผมกับน้องซีนะครับน้องซีมีเป็นแสนอะรูบี้อะ ใครอยากไป รู้ว่าวิธีอุ้ยแดงมาแล้วเฮ้ย
ดี
ซีวันนี้ดวงพี่ดีว่ะโคตรดีอะ
ติดเลย เฮ้ย ได้แค่ผลสี
เฮ้ ยสองผลรวดปะโถ ยังสุด มาคนดูเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมเหมือนว่าผมจะมีผลสีแดงที่ออกมาเมื่อกี้มีผล
ล้วนเลย
เอ็มหนึ่งนี่ปะ น่าจะอันนี้ปะ
เออ
เป็นน้ำแข็ง2อันเลยแล้วก็กับแสง1อันนะก็ถือว่าเป็นผลที่ดีครับคนดูเดี๋ยวสุ่มๆไปก่อนนะเผื่อที่จะได้ผลดำ บางคนบอกว่ามันคือมันได้ยากเหรอสิเนาะบางคนเขาไม่เข้าใจไง
ไปไป
ว่ามันเป็นผลอะไรอ่ะมันจริงๆมันเป็นผลแอดมินนะคือเขาแค่ใส่อุ้ยได้ผลแดงอีกแล้วเฮ้ยวันนี้ผมได้รัวๆเลยว่ะ
ยาก ผมหมด พอดีแดงเยอะจังวะ
พี่ออกรัวๆเลย เฮ้ยอีกแล้วสิเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห ระบบแอดมินปะเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ย
นะไม่มีระบบอันนี้ เฮ้ย
ผมไม่เลย
วันนี้ไม่เกลือว่ะแดงออกยับเลย
โอ้นี้มันฟ้ากับเขียวเยอะจัดอะ
โอ้ my god โอเคสุ่มยาวๆมาดูแดงมาอีกไหมไม่ใช่เซิร์ฟต่อไปพี่เกลือนะ
โอ้โหสีเขียวล้วนเลยที่นี่
โอ้โห วีสีแดงมาอีกแล้วเฮ้ยแดงสองเฮ้ยจริงๆอะมันตัวผมมันบั๊กหรือเปล่าวะ
เหลืองมาพี่ผมเหลืองมาละ
เฮ้ยซี
เหลืองมาเอาดี
แดงอุ้ยอุ้ย
ตายวะ
ผลโคตรดีอะ อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะแจกนะครับผมสำหรับใครที่แบบผมไม่รู้แล้วว่า
พี่ทองมาติด
เขาฟาร์ม ทองอุกกระจอกพี่ได้แดงเลยอะ กระจอกเกิ
โอ้ยผล
น อ่ะพอก่อนแค่นี้แล้วกันซีเซิร์ฟนี้เอางี้เองได้แดงกี่ผล
ผมไม่ได้แดงเลยพี่ได้แต่เหลืองอะ
โอ้โหเหลืองกี่ผลนะ
เหลืองแค่สามผลที่เหลือผล
โอ้เกลืออ่ะก็คือเกลือของพี่นะ
เขียว
สีเหลืองนับ1 2 3ผลเหมือนกันนะครับผมแล้วก็สีแดง1 2 3 4 5 6 7ผล
เจ็ดผล
พระเจ้าโอเค มาเดี๋ยวเราจะเทรดกันใครเข้ามาผมให้ผล
เฮ้ยเอาดี
ใช
อุ้ยมี่ นั่งแล้ว
อ๋อผมลืมไปนะผมเหมือนผมจะมีอยู่แล้วนะครับอ่ะผมให้น้องแกเป็นผล dark แล้วกัน
ดังเลยบาย
โอเค อ่ะได้ผล dark ไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในตัวผม
โอเค
นะ การ trade กันก็ประมาณนี้ trade ไปเลย <coughs> trade ไปเลย เมื่อกี้มีอะไรติดคอพี่ไม่รู้ โอเค นี่นะครับคุณผู้ชมเราก็ทำการ นี่เลยเก็บไปในตัวนะผมเพื่อจะทำการ trade ให้เด็กๆน้องๆหนูๆของผม โอเค
ไม่
เก็บไปในตัว
เก็บได้คนหนึ่ง
เก็บยาวๆครับผม
เก็บไปผม เก็บด้วยผมเก็บด้วย เก็บยาวๆครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอ่ะ
เก็บเลย
ไอตัวนี้ ตัวเดิมปะไม่ใช่ตัวเดิมนะ โอเค
เติมที่ตัว
อ่ะเอาไปครับผมหมุนแสงไอ้นี่โชคดีไปหน่อยได้หมุนแสงเลยนะครับผม
จริงโชค
ไอ้นี่โชคดีไปหน่อย
จริงโชคดีไปหน่อย
ได้ผลแสงไปเลยโอ้โหโคตรดีใจอ่ะวันนี้เป็นวันที่ดีนะ แล้วก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วด้วยเนาะเรานี้อยากต้อนรับฮาโลวีนมากตอนนี้ในเซิร์ฟผมนะบอกเลยโอเคคนดูเดี๋ยวผม drop เลยแล้วกันที่เหลือนะครับผมเผื่อใครจะมาเอานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดูโอ้โหเฮ้ยแล้วคนเดียวเอ้ยโอ้โห
เว้ยเฮ้ย เฮ้ย คนเดียว
มึงเหมาหมดคนเดียวเลยไอ้น้องไอ้รอเฮ้ย
โอ้โห โอ้ยเก็บเลยนะ
มันจะเก็บผลมันจะรีบเก็บผลเลยเอ้ยเป็นบ้าเลยโอ้โหแต่ละคน จะฆ่ามันนะเนี่ยไอ้เวเลยเกรียนเกินแบ่งให้คนอื่นหน่อย
ไม่เก็บ แบ่งผมแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
แบ่งให้คนอื่น
โอ้
เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยนี่ทุบหัวเลยมันแบ่งใช่ปะแบ่งให้ใช่ไหม
เอาดีกว่าเอ้ยแบ่ง แบ่ง แบ่งอันหนึ่งผลพี่แบ่งอันหนึ่งผล
โอเคน้องเขาแบ่งอยู่อุ้ยดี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 เออดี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 โอเคนะครับป่ะซีเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟกันดีกว่านะคุณผู้ชมเฮ้ยเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะคนดูป่ะเดี๋ยวเราไป
มาด้วย
ดูเซิร์ฟที่2กันดีกว่าเฮ้ยใครว่าเสียงอะไรอ่ะ
ช้าด้วยช้าด้วย
โคตรเกรียนอ่ะเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เปิดไปวะเฮ้ย
อะไรนะน้องอะไรนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเห็นพี่เปิดเกียร์สามก็อยากเปิดตามไง
อ๋อคือแอคว่าเองมีเกียร์สาม
เอออุตส่าห์ตีได้
รวยเกินไอ้หนู
เฮ้ยตีได้ตีได้ตีได้นี่ตีได้ตีได้
อุ้ยอุ้ย
ด้วย
มาดีมาดีนะมาดีมาดีอยากวัดใช่ไหม
เฮ้ย เออมาเดี๋ยวผมเอาด้วยดีกว่ามา
มาคนดูมันจะวัดกับผม มาคุณผู้ชม
โอเค
น้องแกจะวัดกับผมนะ นี่ไงเดินมาโดนเปิดเลย
เฮ้ยเอาดีๆมันไม่รู้สึกที่หนัก
พี่ เอ้ยทำไมพี่แบบรู้สึกว่าพี่ไม่ตายวะไอ้น้อง
เออหมวกพิเศษหรือเปล่าอะไรแต่งเท่ๆป่ะเนี่ย
ไม่มี เฮ้ยมันลืมเปิดสู้หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
พี่ไปน้ำผมนะ
เออมันลืมเปิดเลยวะตีไม่เข้าเฉย
เอ อ โปหรือเปล่าวะ
ไม่มีสันดาบอยู่รู้ว่าเศร้าเลย
จริง มันตีไม่ตายวะนั่นนะ
อะไรนะ
ไม่มีสันดาบอยู่รู้ว่าเศร้าเลย
โอ้ย
ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็มีฮาคิสี่
เฮ้ยมันแอคอะไรของมันวะเฮ้ยมันบอกว่าอย่างน้อยผมก็มีฮาคิสีเยส เฮ้ยถือว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นเก่านี่มีฮาคิสีเนาะ ก็เดี๋ยวฮาคิสี
พี่
เป็นว่าผลอะไรอะ 150
ก็จะกลับมาแล้วนะครับเร็วๆนี้ละกันผมบอกแค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปดีกว่าอยู่เซิร์ฟนี้นานแล้วคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับผมมาเดี๋ยวเรามาเซิร์ฟที่2แล้วเอ้ย พี่มีให้ผมไหมอ่ะเฮ้ยอะไรวะมันคุยกันพี่ชาย
เฮ้ยอะไร
ผลอะไรฟาร์มดีหรออุ้ย ไอ้นี่สงสัยอยากได้ของดี <laughs> เรามีในกระเป๋าอยู่แล้วไอ้น้อง เอาผลไหนฟาร์มดีเอาผลไอ้แล้วกันอ่ะไม่รู้ฟาร์มดีหรือเปล่าเอาไปเจ้าของ map อ่ะ เอาไปซะ กิน
ไว้ซะไอ้หนู
กิน ไม่กินวะ ไอ้น้องกิน
เออไม่ กินอ่ะ
นั่นแหละ FC ขอบคุณมากครับไปเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าเซิร์ฟนี้นะครับผม เราเป็นเกลือหรือเปล่า
หรือว่าจะกิน
นะครับเมื่อกี้ซีเกลือไปแล้วนะครับแต่ผมไม่เกลืออุ้ยทองมาเลยครับผม
จริง อ้าวเฮ้ยทองเหมือนกัน
ใช่เหรอเองก็ได้ทองเหรอเอ้ยถือว่าเสมออุ้ยทองสองครับผมได้ทองสอง
ดี
คุณได้กี่อันครับ
ทองหนึ่งว่ะ
ทองหนึ่งอัน
ครับ ได้แค่กดมือเอง
โอเค เสียงน้องซีมันอาจจะแบบแปลกๆนะคนดูว่าซีเขาไม่ได้มีไมค์เฮ้ย ผลแดงออก
ผลอะไรพี่ เอาดี มันไม่ออกทั้งหมด
ทำไมยังไม่ออกวะเฮ้ยตัวพี่มันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยมันไม่มีนะคนดูไอ้ปรับเปอร์เซ็นต์อ่ะมันไม่มีจริงๆนะ ผมไม่ได้แบบปั่นนะจริงๆนะ
8%
เฮ้ยวันนี้ทำไมมันดวงดีจังวะ
ทองมาว่ะทองมาว่ะ
ทองก็ออกทองออกรัวๆเลย
สโมกออกว่ะ
โอ้ยเอาว่ะ วันนี้วันของอ้นจริงๆว่ะคนดู
อืม
เว้ยวันนี้วันของอ้นจริงๆเว้ย โอ้สุ่มอะไรก็ได้แต่แดงได้แต่ทองอุ้ยเห็นปะคือกดเล่นๆก็ได้ทองแล้วอะคนดู
จริงผมได้แต่
ได้ทันเดอร์คิดดูดิ
โอ้ได้แต่ข่าวล้วนเลยผมอะ
เกลือไงอุ้ยทองมาอีกแล้วอุ้ยสองกระปุกเลยทีนี้สองเด้งสองเด้ง
สองเด้งว่ะ
อุ้ย ไหนผลดำวะไม่เห็นมีเลยไอ้น้อง
ล้วนเลยที่นี่
สีดำอ่ะอยากได้สีดำอ่ะ
เวทมนต์เวท
อุ้ย ไปลุย
สีดำเวท ไป เฮ้ย
อุ้ยสีแดงออกอีกแล้วครับพี่น้อง
เกี่ยวมาว่ะรอบนี้ไม่แดงไม่ออกอีกมั่งเลย
เฮ้ย ใจปรับเหรียญให้ผมด้วยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรนี่คนรู้เหรอ
ใช่
เอาดีๆ
ส องกองเลยปะวะ เอ
ใช่เหรอ
อได้ฟีนิกซ์
ผลอะไร เอาดี
เฮ้ยผลสายลุงมาแล้วคนดู
เฮ้ย
ผมได้ผลฟีนิกซ์ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ฟีนิกซ์แตกครับคนดูฟีนิกซ์นี้จะ rare กว่าสีแดงใช่ปะถ้าพี่จำไม่ผิด ถูกไหม
ใช่ใช่ มึงดำอ่ะ
นี่คนดูอุ้ยผมได้ เฮ
เฮ้ย้
ยไอ้หนูอ่ะเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไป trade เอาผมบอกเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยวครับ
โชคดีมากคลิปนี้คือผมกดอะไรมันก็ออกเว้ยผมงงอยู่ โอเค
เสียใจแอปปรับเรทปะเนี่ย
แอบปรับ rate ผมหรือเปล่าไม่น่าปรับนะ แต่แบบผมวันนี้ผมดวงดีมากเลยคนดูแบบดวงดีแปลกๆอ่ะแบบมันได้อะไรขนาดนั้นวะ
จริง เออมันได้ง่ายจริง
จริงๆนะ เฮ้ยมาอีกแล้ว ลุง
ผลอะไรพี่ เฮ้ย
ฟีนิกซ์เหมือนเดิม
แตกสองว่ะ
เฮ้ย
แตกเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมผมดวงดีขนาดนี้วะเฮ้ยตัวกูบักหรือเปล่าวะ
ทองมาแล้ว
เจิบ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  เขียวยับเลยว่ะรอบนี้ รอบนี้เขียวยะโอ้ยทองมาหนึ่งอัน
สโมก
โอเค โอเค
ผมไม่มามั้งเลยว่ะ
พี่บอกเลยนะบอกเลยว่าคลิปนี้ผมดวงดีจริงๆมากๆเลยอุ้ยแดงมาอีกแล้วไอ้น้องเฮ้ยสุ่มได้ทองได้แดงยับเลยว่ะ
จริง ไม่เอาแต่เขียวเหลือง กว่าเอว
ใช่เหรออุ้ยได้แดงอุ้ยได้แดงสองอันด้วยโอ้โห อะไรวะคลิปนี้ไม่ต้องลุ้นอ่ะเหมือนแบบผมจะไม่กอเลยอ่ะผมให้คนดูดูทุกช็อตเลยอ่ะ แบบผมได้ผลดีขนาดไหนอ่ะอุ้ย อุ้ยตกใจนึกว่าผลแบบ
ผมไม่
สีนี่สีลุ้งมาอีกอยากได้เป็นผลอื่นอ่ะอ๋อเจมหมดพอดีเลยป่ะ เดี๋ยวเราไปเทรดให้เขาดีกว่านะครับผม
ไม่มี
มาก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวขอจัดก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไป
อ่ะผมจะให้พวกคุณนะก็คือมีผลสีลุ้งอีกหนึ่งอันอ่ะโอเค
โอ้
โอเคมีผลสีลุ้งแค่อันเดียวนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมเก็บไว้แล้วผมจะนั่งนี้อ่ะโต๊ะนี้เลย
ผมสูง
เข้ามาโอเค ผมจะ add นะครับผมแล้วก็ฟุต โอเคฟินิก
เฮ้ยพี่ผมได้ผลลุงพี่
เอาดีๆผลอะไรน้อง
เออพี่ลุงเลยแป๊บนึงดูก่อน
ผลอะไร
ฟินิกพี่ฟินิกฟินิก
เอ้ยสวยเห็นป่ะมันไม่ได้ปรับ rate เออมึงเองโชคดีเว้ยเห็นป่ะพี่บอกแล้ว
เอาดิ เพิ่งได้มาผลแรกว่ะ
ใช่หรอเอาดีๆเองเก็บไปเลยเองเก็บไปเลยเองเก็บไปเลย
ไอ้เพิ่ง เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
<coughs> โอเคมาเดี๋ยวเราให้อีกคนหนึ่ง เข้ามา
มาไปนั่งไปนั่ง
เองได้ผลฟีนิกซ์เหรอ ไอคนนี้คนเดิมเปล่าวะ
เออผมไม่
ไม่น่าใช่คนเดิม
ไม่ได้
โอเคอะเอาฟีนิกซ์ไป
ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มา
มันให้ตังค์พี่1,800ด้วยวะ
1,800
แล้วแม่งเลขไปขยับไปขยับมานะ <laughs> ไม่รู้180หรือ1,800โอเค
เออมึง
อุ้ยแล้วใครโทรมาเนี่ยปะโถแป๊บหนึ่งนะ มาคนดูนี่ก็ top board นะที่ผม trade ให้น้องสองคนนี้ไปนะครับโอเค
ได้
มามีอีกมีอีกมีอีกอ่ะ มาให้หมด
มันกด
มาให้หมดมาโอเค เดี๋ยวเราแจกให้ครบๆเลยอ่ะเอาไปผลแสง
โลก
อันนี้คือผลที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ ก็วันนี้เรามาแจกถือว่าเยอะนะซีพี่ว่าแค่นี้พอก่อนวะวันนี้เราดวงดีเกินว่ะเอาตรงเลย
เออเดี๋ยว
ดวงดีเกินว่ะวันนี้นะครับคนดูเดี๋ยวเราไปตีบอสสักบอสสองบอสไหมเดี๋ยวเรา
ใช่
add ไลน์เด็กๆไปก่อน
ไปตีบอล
ดาแพ้มันเกิดยังอ่ะเอางี้ เดี๋ยวไปดูแพะนะคนดูเดี๋ยวเราไปดูแพะเอ็งไปดูดิไอ้ดูพี่ดิ แพะเกิดยัง
ได้ได้
โอเค add ไลน์กันมาหมดเลยพี่
แป๊บ
add ไลน์ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตบแพะกันนะครับคนดูผมบอกเลยว่าแพะตัวนี้มันดื้อนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะตบด้วย
โอเค ไม่เกิด ไม่เกิด
ยังไม่เกิดเหรอ
ไม่เกิดไม่เกิดว่ะ
โอ้ my god อย่างนั้นก็ เอ็งรู้นะว่าเราต้องไปที่ไหนอะ
บอสหรอถ้าไม่ใช่แพ้มันจะตีอะไรวะ
มาเดี๋ยวเราจะใช้เดี๋ยวเราจะตีนี่เลย ก่อผี
เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นนะ
50ตัวปะเอ้ย50แล้วก็ให้มันเปิดอะโมเลียไงตีโมเลียไงปะ
ได้
เดี๋ยวผมจะตีโมเลียนะคนดู
เออตอนนั้น
เดี๋ยวเราจะทำการไปฟาร์มก่อนให้มันเปิดประตูก่อนนะครับหลังจากนั้นให้คนดูเนี่ยไปตบมันในห้องมันในเองอ่ะคนดูเข้าใจปะคือถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีตัวโมเลียที่น่าแบบว่าเป็นบอสที่น่าตบมากๆเลย มันเท่ดีผมชอบนะครับผมโมเลียเนี่ยผมบอกเลยนะโคตรตึงอ่ะ คนดูตอนนี้เนี่ยผมกับน้องซีเนี่ยตี ก็ใกล้จะเปิดใช่ไหมประตูอ่ะซีขาดอีกกี่วิญญาณนะ นี่นะ
เดี๋ยวไปดูไป
ขอ
ประมาณ10เองมั้ง
เหลือมาอุ้ย 8เองนะคนดูก็ครบแล้วผมบอกเลยนะมีเด็กๆตามมาเต็มเลยครับ
อีก8 เองพี่
ตอนนี้ตามตูดเต็มเลย
จริงครับ
จะล้วงตูดกูตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยน้อง
เว้ย
จะล้วงตูดพี่ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
มึงเก๋จัด
อีกนิดเดียวนะคนดูมันจะล้วงตูดผมดูดิโหอยู่กับซีโคตรเยอะมันล้วงตูดซีแน่ๆดูดิไอซีอยู่ฝั่งนู้นนะคนดูแล้วแบบดูดิ
โคตร
พระเจ้าเต็มอ่ะ 2-3 ตัว
จริง
4-5 ตัว
จริงมึงมารอเก๋ปะเนี่ย
โอเครอเกอย่างเดียวเลยโอเคครับคุณดูตอนนี้ผมก็ฟาร์มกันเรื่อยๆเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยผมบอกเลยใช้3หลับดูสบายจัด ของแอดมินเนาะของแอดมินเนาะสบายอยู่แล้วนะครับคุณดูก็คือแบบรวบทีเดียวแล้วก็ปล่อยผมจะทำให้ดูนะคุณดูคือมันแรงตรงนี้แหละโยรุคือสุดท้ายอ่ะท้ายที่สุดอ่ะมันคือ
จริง
skill สุดท้ายของมันนะฮิตสุดท้ายแม่งแรงมาก บุ๊บ แตก อย่างเอาอ่ะ เฮ้ยหลังๆทำไมมันออกช้าจังวะ นะซี
ไม่ค่อยดี
เหลืออีก4ตัวเองนะมันออกช้าแปลกๆเมื่อกี้ยังรวดเร็ว
เออ จริงเมื่อกี้มึงพุ่งมารัวๆเลยเดี๋ยวนี้เริ่มช้าเริ่มช้า
นี่ไง ปึ๊บ
มา
มันไม่ไปเลยวะ มันไม่มีวิญญาณสักอันไปเลยวะเอง
เว้ยไปนะ เฮ้ยอีกสองตัวอีกสองตัวผมตีออกสองตัว
โอเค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  สวยน้องสวยสวยโอเคโอเคพี่ได้1ตัวน้องอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวจะมี cutscene ขึ้นนะคนดูเดี๋ยวรอก่อน ใช่ปะ
เฮ้ยมึง
ถ้าไม่ผิด
อ๋อพี่บอลแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ไหนสวย
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคนดูเฮ้ยเดี๋ยวเด็กแม่งไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยเร็วๆไปไอ้น้องเร็วๆไป
เร็ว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  มากัน
เร็วๆเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมีคนแย่งผมบอกเลยนะบอกคนดูเอฟเฟกต์นวลเนียตรงเนี้ยแหละเนี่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 ยแหละโดเนียตรงเนี้ยแหละเฮ้ย
มา โอ้ย ดูดูโอ้
นะผมไม่รู้ว่า
มึงมาด้วย
เลือดไปอยู่ตรงไหนเลียวมะเลือดเลียวมะแม่งบังโอเค
เออ
จริง
เรื่องอะไรมาจริง
จริงบังนะคนดู อันนี้เราก็ต้องไปปรับไปแก้ไขนะน้องๆอุ้ย
เฮ้ยจะตายพี่จะตาย
จะตายแล้วนิดเดียวนะคนดูอีกนิดเดียวเรามองตรงนี้เลย
อะไรวะ
ตาย
พี่ตอบอะไร
พี่ได้ภาพพี่ไม่ได้เว้ย damage พี่ไม่ถึง โอ้โห
พี่ไม่ได้พี่
สวยจริงๆเลยแล้วกูออกไปไม่ได้ซีออกไปได้ไงฮะ ดูทุกคนออกไปได้มีกูคนเดียวออกไปไม่ได้น้อง
ผมไม่
โอ้ ทุกคนแม่งแดนทีเดียวไปเลย
แสดงพี่ damage
โอเค วันนี้ก็สนุกดีนะคุณผู้ชม อย่าลืมมาเล่นเกมนี้ด้วยละกันนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เนาะผมจะกับซีต้อนรับนะซีต้อนรับคนดูบ่อยไหม
ตอนปล่อยเข้าทุกวันเลยอะ
เข้าทุกวันเลยนะคนดูเอาละอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์กันด้วยวันนี้นะสุ่มผลมาแจกคนดูนะผมบอกเลยวันนี้เราไม่เกลือครั้งแรกเลยเว้ย ใช่ไหมซีเองว่าเกลือไหมวันนี้
วันนี้ไม่ค่อยเกลือมึงตกเป็นอีก
เสียไปประมาณแค่หมื่นนะหมื่น ruby นะ ซีเท่าไหร่ประมาณนั้นเนาะประมาณหมื่น
เออเสีย
ruby ก็รวมก็ประมาณ 20,000 ถ้ารวมกัน2คนนะฮะโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยอย่าลืมกดตามด้วยกดกระดิ่งนะครับไปดูช่องน้องซีได้น้องซีก็ทำเกมเกี่ยวกับเกมผมแล้วก็สอนปั๊ม gem ด้วยนะโอเควันนี้ see you again บ๊ายบายครับเจ้าอ้วนบ๊ายบายนี่สิ
บาย บ๊ายบายครับ
โอเคเจอกันน้อง